สวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับ ตอนนี้เราก็กลับมาในการตามล่าหา stickman เอาล่ะเดี๋ยว stickman ที่เราจะตามหาตัวแรกของคลิปนี้นะครับ เราจะตามหา stickman ที่หายากระดับที่น่ากลัวเลยทีเดียว โดย stickman ที่เราจะตามหากันชิ้นแรกนะครับนั่นก็คือ void stickman มาถึงก็เริ่มอะไรยากๆเลยนะครับ แต่ก็นะถ้าเราหาอะไรที่แบบว่ายากแบบยากบรมโถได้ตั้งแต่เนิ่นๆก็จะสบายเราในอนาคตเนาะจะได้ไม่ต้องแบบเสียเวลาหาอะไรยากๆเรียกได้ว่าทำอะไรลำบากก่อนจะได้สบายในภายภาคหน้า ก่อนอื่นนะให้เราไปยืนประจำหน้าตรงไอ้นี้ก่อนนะไปยืนตรงสัญลักษณ์ Clock Circle Stickman ตรงนี้ก่อน จากนั้นนะให้เราทำการเปิดเครื่องคิดเลขนะฮะเปิดเครื่องคิดเลขเอาไว้นะ จากนั้นให้เรานะไปที่หน้าโปรไฟล์ของเรานะครับ คลิกที่โปรไฟล์ จากนั้นก็ทำการ copy UID ของเรานะครับ ก๊อปให้ครบนะฮะ ถ้าก๊อปพลาดเดี๋ยวเราจะได้โค้ดที่ไม่ถูกต้องมา จากนั้นให้เราไปวางที่เครื่องคิดเลข แล้วก็กดตรงนี้นะฮะ square root ตรงนี้ปึ๊บแล้วก็จะได้ค่าคำตอบมาใช่ไหม จากนั้นให้เราทำการบวก 1 เข้าไปอีกและนี่ก็จะเป็นโค้ดของเรานะฮะ ซึ่งแต่ละคนก็จะมีโค้ดที่แตกต่างกันออกไปนะฮะ ตาม UID ของแต่ละคน ให้เราทำการ copy จากนั้นให้เราพิมพ์ slash e แล้วก็ตามด้วยโค้ดของเราแต่ถ้าเกิดว่าถ้าติดลูกน้ำนะฮะ ให้เราเอาลูกน้ำออกก่อนนะฮะ กด enter ปั๊บเรียบร้อยแล้วนะฮะ ทีนี้ประตูตรงเรียกว่าดีหลุมตรงนี้ก็จะเปิดออก ให้เราทำการกระโดดลงไป สวัสดีฮะ และเราก็จะวาร์ปมาที่มิติวอยหรือ Ender World ซึ่งถ้าเข้ามาใน Ender World อาจจะแบบว่ามีเสียงซีซาร์อะไรนิดหน่อยนะ ก็ต้องทำใจนิดนึงนะ เสียงมันแสบหูมาก เขาบอกว่าให้เราเนี่ยตามหาปุ่มเพื่อเปิดไออนุสรณ์สถานตรงนี้นะฮะ ซึ่งปุ่มใน map Void เราจะต้องตามหาเนี่ยมีทั้งหมด 4 ปุ่มด้วยกันนั่นเอง โดยปุ่มแรกนะให้เราตรงไปที่ภูเขาตรงนั้นก่อนนะฮะ รู้สึกว่าเหมือนว่าที่นี่น่าจะเป็นแบบว่าโลกคู่ขนานกับโลกที่เราไปตามหา stickman เลยเนาะ แต่ว่าเพียงแต่ว่าที่นี่มันดูแบบว่าโกลาหลวุ่นวายและ มีเงาอะไรไม่รู้ด้วย โอเค จากนั้นให้เรามาปุ๊บ มาแถวนี้นะฮะ ถ้าใครสังเกตดีๆ ไม่รู้ในคลิปเห็นหรือเปล่านะ มันจะมีแบบว่าจุดด่างๆตรงนี้ ให้เราทำการกระโดดลงไปนะฮะปึ๊บ โอเคปึ๊บ แล้วก็จะเจอกับปุ่มแรก เรียบร้อย โอเค แล้วเราจะขึ้นไปยังไงนี้ โอเค ต่อไปเราก็ไปตามหาปุ่มที่2กันเลยดีกว่า ซึ่งปุ่มที่2ฮะจะอยู่ตรงนี้นะฮะ แถวๆนี้ แต่ให้เรากระโดดลงไปปึ๊บ ปุ่มที่2มันจะรู้สึกว่าจะซ่อนอยู่ใน เขาเรียกว่าไงดี เนินแห่งนี้นะฮะ มันจะมีประตูลับอยู่แถวๆนี้ ให้เราพยายามหาทางเข้าไป ปั๊บ ปั๊บ ประตูลับอยู่ไหนนะ ประตูลับ ปึ๊บ นี่ไงประตูลับเจอแล้ว แล้วนี่ก็จะปุ่มที่2ก็อยู่ตรงนี้นั่นเอง ปั๊บ โอเคเรียบร้อยแล้วฮะสำหรับปุ่มที่2ต่อไปก็เดี๋ยวเราไปตามหาปุ่มที่3กันเลยดีกว่า ทางลับอยู่แถวๆนี้นะฮะสำหรับปุ่มที่2ปุ่มที่3นะฮะจะอยู่แถวๆตรงบริเวณชายหาดม่วงๆตรงนี้นะฮะก็หลายๆคนอาจจะรู้สึกเริ่มรำคาญสำหรับเสียงไอ้ซือนี่แล้วแต่ว่าเพื่อสติกแมนที่หายากที่สุดก็ต้องทนต่อไปนะฮะจากนั้นให้เราพยายามกระโดดเกาะแง่งๆข้างล่างมันจะมีแง่งอยู่ใช่ไหมปึ๊บค่อยๆไปนะฮะปึ๊บปึ๊บปึ๊บค่อยๆปึ๊บปึ๊บ จากนั้นให้เรานะฮะค่อยๆไต่ไป ซึ่งข้างล่างตัวนี้เหมือนจะมีพื้นล่องหนอะไรบางอย่างอยู่ด้วยก็ ต้องหาทางเดินดีๆนะฮะไม่งั้นก็จะตกแบบนี้ได้ปุ่มที่3เนี่ยอาจจะหายากหน่อยนะเพราะว่าทางไปมันล่องหนน่ะเขาเรียกว่าดีพื้นที่เราจะต้องไปหาปุ่มมันจะล่องหนมันจะดูยาก ปึ๊บปึ๊บโอเคมีทางแล้วเหมือนเราจะเหยียบโดนอะไรบางอย่างแล้วนะฮะอ๋อนี่ถ้าเราสังเกตดีๆนะฮะมันจะมีพื้นล่องหนอยู่ซึ่งดูค่อนข้างยากมากเพราะว่ามันจางมากนะก็คอยพยายามมองให้ดีๆนะฮะมองไปว่ามันมีทางไหนไปต่อได้บ้างปั๊บค่อยๆไปฮึบ ฮึบฮึบโอเค แล้วก็ค่อยเดินไปนะฮะโอ้ทางมันจางจางเหลือเกินจางซะจนดูยากเลยต้องค่อยๆไปนะตรงนี้ค่อยๆไปปึ๊บเหมือนว่าเราจะสุดปลายทางแล้วตรงนี้อ้าวล่วง ปุ่มที่3มันช่างหายากเหลือเกินนะต้องใช้เวลานิดนึงฮึบโอเคโดดตรงนี้ได้แล้วแล้วก็โอ้ ฉันลื่นอะไร จู่ๆเราก็ลื่น ได้แล้วนะฮะสำหรับปุ่มที่3นะฮะโอเค เรียบร้อยนะฮะสำหรับปุ่มที่3ต่อไปก็ไปหาปุ่มสุดท้ายกันเลยดีกว่าแค่ปุ่มที่3ยังเหนื่อยขนาดนี้เลยแล้วปุ่มที่4จะเป็นยังไงเนี่ยต่อไปครับปุ่มสุดท้ายนะฮะเป้าหมายเรานะอยู่ข้างหน้านี้นะปุ่มที่4จะซ่อนอยู่ไบโอมนี้นะฮะต้องบอกว่าปุ่มที่4ค่อนข้างจะมีความซับซ้อนในเรื่องของพื้นที่การหานะฮะเพราะว่ามันดูเละเทะไปหมดเลยฉะนั้นเราก็ต้องพยายามหาทางไป ให้ได้นะฮะซึ่งถ้าใครไม่รู้ว่าจะไปหาปุ่มยังไงก็ตามผมมาได้เลยนะฮะนำผิดนำถูกอีกเรื่องหนึ่งนะฮะแต่เราก็จะพยายาม หาทางที่ถูกต้องให้ได้น่าจะตรงนี้ละมั้งปึ๊บตรงนี้แล้วก็มาที่2แท่งแง่งตรงนี้แล้วก็ ถูกหรือเปล่าแล้วก็มาตรงนี้ปึ๊บโอ้ไม่ต้องห่วงนะทุกสิ่งทุกอย่างในที่นี่ปีนได้หมดแล้วก็ให้กระโดดลงไปอ้าว
Hello, darkness, my old friend.
ฉันกระโดดพลาดเนี่ยปึ๊บมาตรงนี้นะฮะตรงนี้แล้วก็ ลงมาข้างล่างตรงนี้ ปึ๊บแล้วก็ อยู่ประมาณแถวนี้ อาจจะกระโดดถึงโอเค แล้วก็ปีนไปปีน ปุ่มเราเจอทางไปหาปุ่มแล้วจะต้องอยู่ตรงนั้นอย่างแน่นอนอ่ะทำไมทีนี้ปีนไม่ได้ละแสดงว่าแผ่นนี้ปีนได้ผมรู้สึกสับสนกับมิตินี้เหลือเกินว่าอันไหนปีนได้ปีนไม่ได้เราจะไม่ยอมแพ้นะฮะเราต้องได้ Void Sticky Man ให้ได้นะฮะถึงแม้ว่าเราไม่รู้เหมือนกันว่าเราจะลำบากลำบนเก็บมันมาทำไมแต่เราก็จะเก็บมันฮึบกระโดดตรงนี้แล้วก็ไต่แถวๆนี้ไป ปึ๊บปึ๊บไต่แล้วก็อะชึบเออชึบใช่ตรงนี้หรือเปล่าเนี่ยอ๋อยังไม่ใช่นะข้างหน้านั้นข้างหน้านั้นฉะนั้นเราต้องปีนไปอีกปีนไม่ได้ทำไมบางอย่างมันดูไต่ได้ไต่ไม่ได้งงไปหมดแล้วใกล้ความเป็นจริงแล้วนะฮะใกล้ที่เราจะได้ Void Stickman แล้ว โอเคไม่รู้ว่า part นี้เราจะได้แต่ Void Stickman หรือเปล่าปึ๊บแล้วก็โดดตรงนี้แม่นๆโอเคแม่นๆแล้วสูเราต้องปีนไปช่องนั้นไปช่องนั้นปีนยังไง ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ จึ๊บอึ๊บอึ๊บไต่ขึ้นไปปึ๊บโอ้ไหลไหลไหลไม่ไหลใจเย็นใจเย็นช่องนั้นอยู่ไหนช่องตรงนั้นอยู่ตรงนี้นี่เองปึ๊บ โอเคปึ๊บไต่ตรงนี้เอาแหละมันจะล่วงไหมเนี่ยต้องไม่ล่วง ต้องไม่ล่วง อึ๊บปึ๊บปึ๊บล่วงจนได้ แหละนะฮะปุ่มที่4กำลังจะได้ในไม่ช้านี้ปึ๊บ เหยียบ หลังจากที่เราได้ครบเหยียบครบ4ปุ่มและรวบรวม Ender Pearl ได้แล้ว และสิ่งที่จะปรากฏต่อหน้าเรานั่นก็คือ หอคอยนี้ได้มีการเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างแล้วประตูตรงนี้เปิดออกแล้วนะฮะเอาละปีนบันไดไปปึ๊บและสิ่งที่เรากำลังจะได้นั่นก็คือทาดา Void Stickman ที่ใช้เวลาในการตามหากันมาอย่างยาวนาน และขั้นตอนต่อไปคือเราต้องปีนไปเก็บและฮ่าฮ่าฮ่าในที่สุดฉันก็เก็บแกได้ทีนะเจ้า Void Sticky Man Stickman ที่หายากที่สุดของ map นี้แล้ว นายคือผู้พิชิตหอคอยนี่ได้อย่างนั้นเหรอเนี่ย เอาตัวฉันไปเลย นี่คือรางวัลสำหรับผู้พิชิต โอเค เก็บ ปั๊บ อ๋อ และในที่สุดเราก็ได้ Void Stickman นะ หลังจากที่เราพยายามฟันฝ่าอุปสรรคกดปุ่ม 4 ปุ่มต่างๆ โอ้ช่างเป็น Stickman ที่ตอนแรกคิดว่ามันไม่น่าจะยุ่งยากอะไรมาก แต่ไปมามันยุ่งยากสุดๆไปเลย กลับสู่ความสงบสุขสักทีนะฮะ หลังจากที่ไปได้ยินเสียงอื้ออึงอะไรในมิติวอยมาแทบจะแสบแก้วหูเลย และชิ้นต่อไปที่ผมจะมานำเสนอนั่นก็คือชิ้นนี้นะฮะอยู่ไหน parkour stickman ซึ่ง parkour stickman เนี่ยผมเก็บมาแล้วนะฮะ ไม่เชื่อเนี่ยโชว์ให้ดู นี่ parkour stickman นะเก็บมาแล้วนะ เป็น parkour ที่ยากนะฮะ แต่เป็นระดับ medium ผมก็ไม่ค่อยเข้าใจเหมือนกันว่ามาตรฐานของความยากง่าย stickman นี่มันวัดที่อะไรเนี่ย ซึ่งหลายคนถามว่าผมไปเก็บมาตอนไหนเนี่ย ก็หลังจากที่ผมได้ทำการลงคลิปตามหา sticky man คลิปแรกไปแล้วใช่ไหมหลังจากนั้นเนี่ยผมก็ได้ทำการไปฝึกฝนการกระโดด parkour ไม้ส้มตรงนี้นะฮะ ก็ใช้เวลาอยู่สักพักหนึ่งเลยนะ กว่าจะกระโดดผ่านนะฮะ ก็ตามคลิป footage ตามนี้เลยฮะ กว่าจะเก็บได้นี่เก็บยากลำบากมากนะ แต่เป็นระดับ medium และก็ stickman ชิ้นต่อไปที่เราจะเก็บนะ ให้เรากลับมาที่บ่อน้ำนี่ครั้งหนึ่งนะฮะ มีคนบอกว่าบ่อน้ำอันนี้เนี่ยมันจะมี stickman อีกตัวหนึ่งที่เรายังไม่ได้เก็บ ซึ่งนี่มันจะอยู่ตรงนี้นะ รอยด่างๆตรงนี้ให้เราแทรกตัวเข้าไป เงียบ เงียบแทรกตัวปึ๊บ ตัวมันอ้วนนะต้องทำใจปึ๊บปึ๊บ มันแคบมาก ใครเป็นคนกลัวที่แคบนี่ โอ้โห น่าจะลำบาก อ่ะปึ๊บปึ๊บแล้วนี่คือ Sticky Man อีกชิ้นหนึ่งในบ่อน้ำนี้นะก็คืออะไรไม่รู้พูดรัวๆไปแล้ว นี่ The Stickman นะฮะ เป็น Sticky Man ที่เปื้อนดินไอ้ฉันตกบ่อน้ำนี้ และฉันก็ตัวเปื้อนดิน แล้วก็เป็นระดับความยากระดับ difficult ด้วยนะฮะ difficult คือค่อนข้างยากเลย แต่ถ้าเทียบกับครู Stickman แล้วครู Stickman นี่หาง่ายกว่ากันเยอะเลยและชิ้นสุดท้ายของ part นี้นะเนื่องจากว่าผมใช้เวลาแบบกับการตามหา Void Sticky Man ซะเยอะเลยนะก็เลยทำให้หมดแรงแล้วนะฮะ ก่อนอื่นนะฮะให้เรา ปีนบันไดไปที่ตรงนี้นะฮะปีนไปตรงนี้ก่อนมีคนคอมเมนต์บอกว่า นอกจากเมฆตรงนี้ที่เราจะเหยียบได้แล้วมันยังมีเมฆตรงนี้ที่เราเหยียบได้อีกนะฮะซึ่งถ้าเกิดว่าเราเหยียบเมฆตรงนี้ได้เราก็จะได้ sticky man เพิ่มอีก1ชิ้นนะฮะก่อนอื่นให้เรามาที่ปล่องไฟตรงนี้นะฮะแล้วก็ ปึ๊บปึ๊บหาทางเหยียบก้อนเมฆนั้นให้ได้นะฮะแต่เราต้องเล็งดีๆเมื่อกี้อาจจะเล็งไม่ดีก็เลยแบบว่าไปไม่ถึง ถ้าเรากระโดดจากมุมนี้ต้องถึงแน่นอนปึ๊บปึ๊บปึ๊บอ้าว <laughs> ไม่ลงปล่องไฟตัวเราอ้วนอีกแล้วปึ๊บ ค่อยๆไปนะลง ปึ๊บปึ๊บ เมื่อเราเหยียบเมฆสีดำอันนี้ก็จะเกิดฟ้าผ่าที่ร่มตรงนั้นจากนั้นให้เราโดดไปที่ร่มตรงนั้นปึ๊บแล้วก็จะปรากฏนี่ stickman หรือทอเนี่ยอัญเชิญด้วยสายฟ้า Stormy Stickman อันนี้เป็น stickman ระดับ medium อันนี้พอเข้าใจได้หาไม่ยากโอเคสำหรับการตามหา stickman ใน part นี้ต้องขอตัวอำลาเพียงนี้ก่อนละกันนะครับก็คลิปนี้อาจจะไม่ได้หา stickman เยอะเท่ากับ part ที่แล้วฮะเพราะเนื่องจากว่าเราใช้เวลาไปกับการตามเก็บ Void Sticky Man ไปซะเยอะเลยนะครับโอเคไงสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันให้ด้วยนะครับโอเคไงสำหรับคลิปนี้ก็สายอยู่แล้วนะครับบ๊ายบายเจอกันใหม่คลิปหน้านะ